กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับพร้อมยิงบุรีรัมย์ครับฉลามชลเปิดตัวดูโรเซมี่ผนึกกับไคออนครับ ฉลามชลชลบุรี เอฟซี นะครับเปิดตัวแนวรุกชาวไนจีเรีย มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมประเดิมชนบุรีรัมย์ในวันเสาร์นี้ทันทีครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาครับการ์ฟา อเดโฟลาริน ดูโรเซมี่ได้เดินทางมาเซ็นสัญญาและเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่โดยมีบิ๊กบอลครับคุณสสิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมรวมเป็นสักขีพยานณสำนักงานสโมสรภายในสนามชลบุรีสเตเดียม ด้านบิ๊กบอลผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี ได้กล่าวถึงการเซ็นสัญญาคว้าตัวการ์ฟา ดูโรเซมี่เข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ว่า อย่างที่แฟนบอลชลบุรี เอฟซี ทราบกันนะครับว่าในช่วงเลกที่สองนี้เราจะไม่มีดราแกน บอสโควิชที่หมดสัญญากับทีมและย้ายเป็นสมาชิกใหม่ของโปลิศ เทโร เอฟซี นั่นทำให้การเจรจาคว้าตัวดูโรเซมี่จึงเกิดขึ้นครับและคว้าตัวมาร่วมทีมในโควต้านักเตะต่างชาติได้สำเร็จต่อจากข่าวแรกครับโปลิศ เทโรครับคว้าตัวโบเร่ดาวยิงหนึ่งร้อยประตูไทยลีกครับมังกรโล่เงินคว้าตัวกองหน้าชาวมอนตาเนโกมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับในเลกที่สองหลังเพิ่งแยกทางกับชลบุรี เอฟซี โปลิศ เทโร เอฟซี ทีมในศึกโตโยต้าไทยลีกครับเปิดตัวดราแกน บอสโควิชครับดาวยิงชาวมอนตาเลโกมาเสริมคมในแดนหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับในช่วงเลกที่สองโดยกองหน้าวัยสามสิบสี่ปีครับเพิ่งหมดสัญญากับทางชลบุรี เอฟซี หลังจากจบเลกแรกแม้ก่อนหน้านี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรครับแต่ล่าสุดครับบอสโควิชตัดสินใจมาอยู่กับมังกรโล่เงินเป็นที่เรียบร้อยครับแทนที่โควต้าต่างชาติของบาโบมาร์คแรนดี้ที่กลับไปอยู่กับศรีสะเกษ เอฟซี ด้วยสัญญายืมตัวครับสำหรับดราแกน บอสโควิชครับเคยผ่านประสบการณ์ค้าแข้งให้กับหลายทีมใหญ่ในไทยทั้งสุพรรณบุรี เอฟซี true แบงคอก การท่าเรือ เอฟซี และชลบุรี เอฟซี ที่สำคัญครับปัจจุบันยังเป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอันดับที่สี่ในศึกโตโยต้าไทยลีกด้วยผลงานหนึ่งร้อยสิบสามประตูโดยเป็นรองแค่เคลตันซินวาเฮเบร์ตี้เฟอร์นันเดสและธีรศิลป์แดงดาครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ